สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาทีนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผมเสือฮอตก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ V I P ของผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ เมื่อวานนะครับคู่ V I P ที่ผมให้ไว้นะครับ ก็เป็นฟุตบอลคาซัคสถานนะครับ คู่ระหว่างชาร์เตอร์คารากันดานะครับ พบกับ เอฟ ซี นะครับอัสตานาก็ผลปรากฏว่ามีครึ่งนะมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกนะครับหนึ่งประตูนะครับ ก็ถือว่าทำกำไรกันไปนะครับ รู้สึกว่าจะยิงในนาทีที่ สิบแปด นะครับ ได้ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า พอดีนะครับนะสำหรับสมาชิกท่านใดที่ติดตามก็น่าจะรับทรัพย์ทำกำไรกันไปนะครับนะ แต่นะครับเนื่องด้วยตอนนี้นะครับ กลุ่ม V I P ของเรานะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่สนใจอยากเข้ากลุ่ม V I P นะครับ ซึ่งทางกลุ่ม V I P สี่สิบห้า นาทีของเราเนี่ยไม่ได้ขึ้นตรงกับเว็บใดๆนะครับนะก็เลยมีค่าใช้จ่ายนะครับในการวิเคราะห์หรือทำคลิปต่างๆนะครับนะมีการลงทุนนะครับนะท่านใดที่สนใจอยากจะมาเป็น supporter กลุ่มนะครับนะก็ตกเฉลี่ยเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็จะมี ฟุตบอลอีกเป็น สิบ คู่เลยทีเดียวนะครับ ให้ สมาชิกที่ติดตามในกลุ่ม V I P นั้นเอาไว้ลงทุนกันนะครับนะถือว่าผลงานของพี่เสือในกลุ่มก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับเมื่อคืนรวมทั้งตัว V V I P ของแอดมินด้วยนะครับนะ สนใจนะครับเข้ากลุ่มนะครับเป็น supporter นะครับแค่เพียงวันละสิบ บาทเท่านั้นกับฟุตบอลอีกวันละสิบกว่าคู่นะครับเอาไว้ลงทุนผมว่าคุ้มมากๆนะครับตกเฉลี่ยก็แค่ตัวละบาทเองนะครับสนใจอยากเข้ากลุ่มนะครับลอง add ไลน์นะครับ แอท สี่สิบห้า โอ วี อาร์ นะครับไปสอบถามกันได้นะครับอ่าวันนี้ผมจะพาไปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ คู่ V I P ของผมนะครับเตะเวลา สองทุ่มบ้านเราเป็นฟุตบอลอิตาลียูทลีกนะครับหรือฟุตบอลอิตาลีเยาวชนนั่นเองนะครับนะคู่ระหว่างฟิออเรนติน่าเยาวชนพบกับเอมโปลีเยาวชนนะครับคู่นี้ผมเห็นเป็น ราคาสวิงนะครับแล้วก็บวกกับสถิติที่ผมเข้าไปเจาะดูเนี่ยนะมีการยิงประตูแล้วก็เสียประตูทั้งสองทีมเลยก็น่าจะนะ เป็นไปตามราคาในวันนี้นะครับอ่ะทำไมผมถึงให้คู่นี้ไปเจาะกันครับ ไปดูตารางคะแนนทั้งสองทีมกันก่อนครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านนะครับฟิออเรนติน่าเยาวชนนะครับทีมอันดับที่สิบเอ็ดของตารางนะครับแข่งไปทั้งหมดเนี่ยสิบเก้านัดชนะเจ็ดเสมอสามแพ้เก้ายิงได้สามสิบเจ็ดเสียสามสิบแปดนะครับเก็บได้ยี่สิบสี่คะแนนนะส่วนผู้มาเยือนอย่างเอมโปลีครับอันดับใกล้กันครับอยู่อันดับที่สิบสองนะครับ อ่าโทษทีครับ นะครับเอมโปลีนะครับอยู่อันดับที่สิบสองนะครับตรงนี้อ่าแข่งทั้งหมดสิบหกนัดนะครับแข่งน้อยน้อยกว่าฟิออถึงสามนัดเลยทีเดียวนะครับอ่าสิบหกนัดเนี่ยชนะไปเจ็ดเสมอสองแพ้เจ็ดยิงได้สามสิบสองเสียสามสิบสามนะครับเก็บได้ยี่สิบสามคะแนนก็ถือว่าอันดับนะครับการยิงประตูเสียประตู รวมทั้งคะแนนทั้งสองทีมเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ทีนี้ไปเจาะเรื่องฟอร์มครับ ผมจับหกนัดล่าสุดที่พบกันมานะครับหกนัดล่าสุดเป็นฟิออชนะไปสามเสมอสามแล้วก็แพ้สองนะครับมี การยิงประตูในครึ่งเวลาแรกเนี่ยสาม โทษทีครับสี่จากหกเกมนะครับสูงเต็มเวลา สองจุดห้า เนี่ยสามจากหกเกมนะครับจบสองประตูขึ้นไปนะครับสี่จากหกเกมนะครับในตรงนี้ ส่วนฟอร์มล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างฟิออเรนติน่านะครับเยาวชนนะครับแข่งไปทั้งหมดหกนัดล่าสุดชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้สองนะครับมีประตูนะครับในครึ่งเวลาแรกนะครับ นะ หกจากหกเกมเลยทีเดียวนะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับ ส่วนสกอร์สูงเต็มเวลา สองจุดห้า ขึ้นไปนะครับนะออกนะครับทั้งหมดสี่จากหกเกมนะครับส่วนจบสองประตูขึ้นไปนะครับก็ หกจากหกเกมนะครับอย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างเอมโปลีนะครับ นะผู้มาเยือนอย่างเอมโปลีหกนัดล่าสุดชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองนะครับมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกนะครับห้าจากหกเกมออกสูงเต็มเวลา สองจุดห้า สามจากหกเกมนะครับแล้วก็จบสองประตูขึ้นไปหกจากหกเกมเช่นเดียวกันนะครับมียิงได้แล้วก็เสียประตูทั้งสองทีมนะครับจากการดูสกอร์นะครับเมื่อกี้นะครับส่วนนะครับอ่าเปรียบเทียบนะครับการยิงประตูหกนัดล่าสุดทั้งสองทีมนะครับฟิออเรนติน่าเยาวชนนะครับหกนัดล่าสุดยิงไปสิบสี่ประตูนะครับคิดเฉลี่ยก็ สองจุดสามสาม ต่อเกม ส่วนเอมโปลีเยาวชนนะครับหกนัดล่าสุดยิงไปแปดประตูคิดเฉลี่ยก็ หนึ่งจุดสามสาม ต่อเกม ส่วนเกมรับทั้งสองทีมนะครับ ฟิออเรนติน่านะครับหกนัดล่าสุดเสียไปสิบห้าประตูตรงนี้นะครับคิดเฉลี่ยก็ สองจุดห้า ต่อเกมนะครับนะเฉลี่ยถึงนัด เสียนัดละ สองจุดห้า ก็ถือว่าเสียเยอะพอสมควรนะครับส่วนเอมโปลีนะครับ หกนัดล่าสุดเสียไปสิบประตูนะครับคิดเฉลี่ยก็นะครับ เสีย หนึ่งจุดหกหก ต่อเกมนะครับทั้งสองทีมเนี่ยนะครับดูจากสถิตินะครับแล้วก็เปรียบเทียบนะครับการยิงประตูเสียประตูเนี่ยถือว่านะครับเป็นบอลเกมบุกทั้งคู่แล้วก็มี หลังเนี่ยที่รั่วทั้งคู่เช่นเดียวกันนะครับซึ่งมันสอดคล้องกับราคาสวิงที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นครับมาดูครับนะครับ ราคาแฮนดิแคปก่อนนะครับเปิดออกมานะครับให้พี่ออเนี่ยต่ออยู่ที่ปปจ่ายน้ำเจ้าบ้านเนี่ย ศูนย์จุดแปดห้า นะครับจ่ายให้ทีมเยือนเนี่ย ศูนย์จุดเก้าห้า เปิดเรทสูงต่ำมาที่ สองลูกครึ่งควบสามนะครับจ่ายน้ำเก้าทั้งสองฝั่งตรงนี้นะครับส่วนนะครับนะราคาปัจจุบันนะครับปรับเหลือลงเสมอนะครับนะทีนี้นะครับ เจ้าเริ่มให้ความสำคัญกับทีมเยือนครับเพราะว่าปรับพูทีมเยือนลดลงในตรงนี้นะครับนี่ฮะ อ่ะไปดูราคาพูกันครับนะราคาพูเปิดออกมาบอกว่าถ้าพี่อเจ้าบ้านชนะจ่าย สองจุดสองศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่าย สามจุดห้าศูนย์ และถ้าทีมเยือนชนะจ่ายถึง สองจุดเจ็ดศูนย์ นะครับอ่าตอนแรกเจ้าให้ความสำคัญไปที่พี่อนะครับแต่ราคาพูปัจจุบันครับบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่าย สองจุดหกศูนย์ นะครับถ้าเสมอกันจ่าย สามจุดห้าศูนย์ เท่าเดิมและถ้าทีมเยือนอย่างเอ็มโปลีเยาวชนชนะจ่าย สองจุดสองห้า ตรงนี้นะครับคือเป็นราคาสวิงชัดเจนนะครับเจ้าเริ่มให้ความสำคัญไปที่ เอ็มโปลีนะครับเยาวชนนะครับแต่ด้วยฟอร์มที่เราเจาะมาเมื่อสักครู่นะครับเป็นบอลถือว่าใกล้เคียงแล้วก็สูสีกันนะครับตามราคาเนี่ยน่าจะเป็นเกมที่แลกกันสนุกนะครับและอาจทำให้เกิดสกอร์ทั้งสองฝั่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะเราสามารถลุ้นประตูจากทั้งสองทีมได้เลยครับวันนี้นะราคาสวิงจะยิงประตูนะครับนะตามตำราหนังสือผู้เล่นคนที่สิบสองที่เขียนไว้ V I P ของผมวันนี้นะครับแข่งเวลาสองทุ่มฟิออเรนติน่าเยาวชนพบกับเอ็มโปลีเยาวชนรอราคาในการเข้าทำนะครับในครึ่งแรกนะครับหนึ่งลูกลงมาหรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ย้ำครึ่งหลังทันทีก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ